สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมากันช่วงบ่ายแดดร้อนแบบร้อนสุดๆไปเลยนะ
เออ สุดๆเลยวันนี้
จ้า
มาเลยค่ะ
เอาเข้ามานะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินหน่อยนะเร็วๆ
มาเลย เดี๋ยวให้แอดมินหลังบ้านนะคะ แชร์ให้ด้วยนะคะ ลูกค้ามาเลย ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ฝากแชร์ให้ด้วยนะลูกค้าใครเข้ามาแล้ว วันนี้พบกับแอดมิน เอ่อ
ดาว
แอดมินนับดาวหรือเปล่า แอดมินดาวนะคะ หน้าไลฟ์สด
ใช่ค่ะ ไม่มียังไม่มี เอ เค เอ
วันนี้แอดแอดดาวเอาอะไรมาเปิดคะวันนี้
วันนี้นะคะเอาตัว เอฟ เจ สามสิบสาม นะคะ มาเปิดจะเป็นเสื้อยืด เสื้อยืดเสื้อคอปกแขนยาวชายนะคะ
อ่า
เอามาเปิดเลย เพราะว่าเนี่ยรีบมาเปิดก่อนแล้วเดี๋ยวหน้าหนาวอ่ะ มันจะราคาแบบสูงกระฉูดแล้วแบบของจะไม่มี
ใช่
อยากให้ลูกค้าได้มาดูงานวันนี้ก่อนนะคะ
เออ มาเลยลูกค้า รุ่นนี้ถ้าใครชอบนะคะ มีราคาส่งให้ด้วยนะคะอุ้ยลูกค้าขึ้นไวมากเลยนะคะ ลูกค้ามา อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มรีวิวเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มรีวิวเลย
ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวผ้ายืดผ้ามันจะมีแบบว่าผ้ายืดแล้วก็ผ้าโปโลนะคะ ผสมปนเปกันไปนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นงานแบบว่าญี่ปุ่นอาจจะมีแบบลุ้นแบรนด์นิดนึงอยู่ในกองนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันดีกว่าว่าจะมีแบรนด์อะไรบ้าง
เออ มา มารอดูแบรนด์พร้อมๆกันลูกค้านะคะ
ใช่
อุ้ยน้องบอกว่าเฟี้ยวด้วยตัวเนี้ยโอ้โห
อุ้ย ตัวมาก็เจอเลยโปโลนะคะ
โปโลค่ะ โปโล Ralph Lauren นะคะ
ใช่
รอแอดมินปักหมุดสักครู่อะ Uniqlo ค่ะ
แบรนด์ออกแบรนด์มีนะ
มาเลยมาเลย
ตัวนี้นะคะจะเป็นผ้าแบบว่าใส่ได้แบบไม่ร้อนไม่ไม่หนาจนเกินไปนะคะ คือแบบว่าใส่แบบแนวแบบไปเที่ยวกันแดดหรือไปแบบว่าใส่แบบแนว street ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าผู้ชาย แบบผู้หญิงก็ใส่ได้นะตัวเนี้ย
ไม่ต้องไม่ต้องนั่นมากแค่อ่านเม้นต์แล้วก็ ดูนี่พอ
นี่ค่ะ Uniqlo
นี่ Uniqlo จ้า ลูกค้าจ๋าแบรนด์ออกนะ มีแบรนด์ออกนะคะ สีสวยด้วยนะ ลูกค้ามีผ้าวาฟเฟิลผ้า cotton ผ้ายืดนะ
นี่จ้า American Eagle ค่ะ
ลูกค้าจ๋า ว้า
American Eagle นะ
ว
อืม
ต่อด้วย เอช แอนด์ เอ็ม
โอ้โห แม่ แบรนด์เยอะมากนะ ตั้งแต่เปิดมาลูกค้าจ๋าแบรนด์เยอะมาก
นี่เป็นผ้าที่แบบว่าใส่ได้
อ่า
ทุกหน้าเลยนะแบบว่า
มีลายทางด้วยนะ
เบาบางแบบว่าใส่แบบไม่ต้องแบบจะกันหนาวก็ได้กันแดดกันฝนกันอะไรได้หมดเลย
ใช่กันแดดกันฝนได้หมดใส่ไป
ใส่สบายผ้าแบบ
อ่า
ใส่สบายเนี่ย
ใช่
นี
ใส่ได้แบบ
่
everyday
ใช่ใส่ได้ทุกลุค
ใส่ได้ทุกวัน โอ
Everyday
้
ผู้หญิงก็สามารถใส่ได้นะไม่ใช่จะแบบว่า
นี่จ้ะลูกค้า เท่มากนะคะเท่มากเลย
จะแบบว่าผู้ชายใส่อย่างเดียว
อ่ะแอดมินปักหมุดมาแล้วจ้า
ราคาเท่าไหร่จ๊ะ
แอดมินปักหมุดมาแล้วนะคะราคานะคะตอนนี้ราคาน้องอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย
อืม
บาทจ้าแม่
รีบเลยรีบเลย
เอฟเจสามสามเสื้อยืดเสื้อคอปกแขนยาวชายนะคะ หกพันเก้าร้อย กระสอบรีวิวมีส่วนลดห้าร้อยบาทจ้าแม่จ๋า
ห้าพันเก้าห้าพันเก้า
อ๋อ
อ๋อขออภัยค่ะ
จัดโปรอยู่
จัดโปรโมชั่นอยู่เหลือ
จัดโปร
ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะอุ้ย
อุ้ย
ลดมาตั้งพันหนึ่ง
รีบมาเลย
ใช่ลดไปอีกพันหนึ่งนะแม่นะกระสอบรีวิวยังว่างค่ะกระสอบรีวิวยังว่างส่วนลดห้าร้อยบาทนะจ๊ะ
นี่ เป็นไง
พูดลายพูดอะไรไป
อุ้ยมารีพอนโล น่ารักมากอ้าว
ลายแบบว่า
อุ้ยเป็นเป็นแบรนด์เขาเลย
อุ้ย
เป็นเสื้อของมารีนเลย
คุณขา เสื้อของมารีมอนโล คุณแม่
มารีนมอนโรนะคะ
ตัวมัมนะ ตัวมัมนะตัวเนี้ย ใช่ไหม ว้าวลูกค้าจ๋า นี่ลูกค้าได้กระสอบรีวิวไปใช่ลูกค้าได้กระสอบรีวิวไปได้เสื้อตัวมัม
เสื้อตัวมัม
นี่คือแบบว่าคุ้มนะได้ตัวแม่ไปแล้วนะ
ไปนะ เออ
ได้ตัวแม่แล้ว อะไร
นี่
อะไรอ่ะ
<laughs> นี่นะคะจะเป็นของนี่
ดูอะไร
กริลเด้นไปกริลเด้นก็มา
Gildan อ่ามีงาน ยูเอส มานะคะ Gildan เป็นผ้า
โอ้ย
cotton นะลูกค้าจ๋าผ้า cotton เนาะ Gildan ส่วนใหญ่เขาจะเน้นผ้า
ใส่ได้แบบว่า
cotton
อุ้ยแม
อะไรคะอะไร
่
oh my god ซี
โอ้ my god
เคค่ะ Calvin Klein นะลูกค้าจ๋ากระสอบรีวิวตัวนี้ได้ทั้ง ซี เค American Eagle เอช
เอ
แอนด์เอ็ม
อ
นะลูกค้า Uniqlo ก็มีนะ
มา
อ่าแล้วก็
นี่จ้า
อะไรเอ่ย Hanes แม่ Hanes จ้า Hanes มาด้วยกับ Gildan นะ มาด้วยกัน
ตามด้วยวันพีซเป็นไง
ว้า
ดูตัวสกรีนนะคะตัวสกรีนเขายังแน่นแบบว่าโอ้โหยังใหม่อยู่เลย
ว Charlie Charlie Chopper One Piece นะลูกค้าจ๋าป้ายแบรนด์แท้นะ
ใช
อ่า นี่ลูก่ค้าลายสกรีนสวยเลย
เอช แอนด์
เอช แอนด์เอ็ม
เอช แอนด์เอ็ม
ลายทางเอช แอนด์ เอ็ม สีเขียวสวยเลยตัวนี้
เนี่ย
แบรนด์ได้แบรนด์เยอะ
อันนั้นอะไร
เนี่ยค่ะลูกค้าถ้าแบบว่าลูกค้านะ
Hanes อีกแล้ว
มาเนี่ยเห็นไหมลุ้นแบรนด์ได้แบรนด์เยอะเนี่ยเปิดมาก็เจอแต่แบรนด์หยิบมาก็เจอแต่แบรนด์นะคะ
แบรนด์ ยูเอส อีกแล้ว ใช่ กระสอบรีวิวยังคงว่างอยู่นะคะ ลูกค้าจ๋า ส่วนลดห้าร้อยนะคะ เหลือห้าพัน
อืม
สี่ร้อย
ห้าพัน
ห้าพันสี่ร้อยบาท
ห้าพันเก้าไงลดห้าร้อยหรือห้าพัน
อ่ะใช่
ใช่
ถูกแล้ว โทษทีอื่นๆหน่อยช่วงนี้
นี่ของฟู้ดแวร์ค่ะ
เอ
เอ๊ นี่นะคะนี่
อะไรอ่ะ
งานสกรีนของ
งานสกรีนแบบแพนด้าดูตัวสกรีนนะคะยังแบบว่า
โอ้ยสกรีนน่ารักน่ารักเท่ๆสีดำตัดขาว
เต็มแน่นๆ
อืมว้าวแพนดาริน่า
นี่ของแฮงเท
แฮงเทน ว้าวว้าวว้าวแบรนด์ออกจุกๆเลยลูกค้าจ๋าแล้วเสื้อเขาอ่ะไม่ใช่เสื้อหนานะเป็นเสื้อแบ่บ
ใช เป็นเสื้อแบบว่า
บางแบบระบายอากาศได้ด้วยอ่าระบายอากาศได้กันแดดได้เอาไปใส่ทำงานได้หรือใส่นอนก็ได้นะลูกค้า
บาง ใส่ได้แบบว่า ใช่ใส่ได้แบบว่า
อาดิดา ส
แจ้งจำนวนตัวหน่อยจำนวนตัวประมาณสองร้อยห้าสิบบวกบวก
ใช่
ค่ะจำนวนตัวนะคะของของงานนี้นะคะก็จะประมาณ สองร้อยห้าสิบบวกลบนะคะประมาณนี้เลย
สองร้อยห้าสิบบวกบวก บวกลบด้วยประมาณนะคะลูกค้าจ๋าลุ้นแบรนด์นะลูกค้า
ใช่
เออสีสันออกดีมากนะคะได้ทั้งงาน ยู เอส มาด้วยนะคะลูกค้าจ๋า
ผ้าของเขาก็แบบว่าไม่ได้แบบไอ้นี่นะถึงจะเป็นผ้ามือสองแต่คือแบบไม่ได้เก่าอะไรขนาดนั้นนะคะแบบว่าผ้าสะอาด
ใช่ผ้าสะอาดมากผ้าสะอาดจริงๆนะคะลูกค้าคะ
แบบเนี่ยลูกค้าเอาไปซักเอาไปรีดเนาะแล้วเอาไปแขวนขายคือ่แบบว่า
ใช อันนี้อีกแล้ว
นี่
แบรนด์ออกจุกๆเลย นี่
มีคอปกด้วยนะไม่ใช่คอล้วนๆนะ
อ่าลูกค้าจ๋า ใช่มีมีงานคอปกปนมานะคะมีงานคอปกตามชื่อรายการเลย
เนี่ย งานผ้ายืดก็จะแบบว่า ใส่แบบว่านะ
ค่ะ
ได้ถูกแบบใส่ไปเที่ยวอย่างเงี้ยใส่แบบโอ้ได้หมดเลย
ใช่ ใส่ไปเที่ยวนู่นนี่นั่นได้หมดนะ
ใช่นี่เห็นไหมคะผ้าเขาจะแบบบาง
เออ ได้เห็นไหมคะลูกค้าคะผ้าเขาจะบางค่อนข้างระบายอากาศได้ดีนะไม่ได้หนาแบบว่าหนาอมเหงื่ออะไรขนาดนั้น
ใช่
สะบัดให้พี่ก่อน
นะคะลูกค้า
สะบัดให้พี่หน่อย เหี่ยวใช่
อุ้ยตัวนี้เท่มากลายสกรีนเท่มากค่ะแม่ Picture อะไรอ่ะ
นี่ค่ะยูนิโค
โอ้ย โอ้ยผ้าวาฟเฟิ
ดูดิสีขาวยังแบบสะอาดมาก
ล ใช่ผ้าวาฟเฟิลนี่ผ้าดีด้วยนะคะลูกค้าจ๋า
วอฟเฟิล
นี่ Uniqlo
บัฟเฟอร์
ข้าววอฟเฟิล
yes นะคะ
บัฟเฟอร์
Oh my god Jansen นี
อุ๊ย
่
อันนี้ตัวการ์ตูนอะไรเอ่ย
ดีมากเลยอ่ะเปิดมาก็แบรนด์ออกตลอดเลยลูกค้า
ใช่นี่อันนี้
ลูกค้าคนไหนที่แบบว่ากำลังมองหางานแบบนี้ไปขายนะลูกค้าสนใจเนี่ยลูกค้าสามารถ F ตอนนี้ได้เลยหรืออยากได้กระสอบใหม่ก็ได้นะ
ดิสนีย์ค่ะ แต่ไม่รู้ตัวการ์ตูนอะไร
ดิสนีย์
อู้
ไม่รู้ตัวการ์ตูนอะไร
ไอ้ไซ
ตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยแต่เท่มากเลย
บายดิสนีย์
นี่มีป้ายดิสนีย์ออกด้ว่ยดิสนีย์โตเกียวนะคะ
นี สวยมากผ้าขาวก็คือขาวเลยนะ
อะไรอ่ะเหมือนเอช แอนด์เอ็ม เลยใช่หรือไม่
ใช่
ใช่ไหม เอช แอนด์ เอ็ม ใช่ไหมพี่แนน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ร์โค้ดใช่ไหมอ่าใช่
นี่ไง ใช่ อุ้ยลูกค้าจ๋าอุ้ยดูลายสกรีนดิเป็นลายกระโหลกแบบว่า ลายแบบว่า เออ
สาวพังสาวพัง
เข่า อุ้ย เอช แอนด์ เอ็ม คู่เลยแม
สาว่ร็อกหนุ่มร็อก
โอ้โห แบรนด์ออกจุกๆ แบรนด์ออกดีจริงๆนะลูกค้าจ๋ายังไม่ถึงครึ่งกระสอบ
ใช
เหมื่อนสไตล์โอป้านะ
เลย
ออปป้า
ใช่อีนิกโอ้ย สวย ลายสกรีนก็เท่ มีลายทางด้วยลายสกรีนด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋า แบรนด์ก็ออกลูกค้าคนไหนที่กำลังสนใจเนี่ย ลูกค้าซื้อไปตุนไว้ได้เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยวของจะเริ่มหายากแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไม่มีของไว้สต็อกไว้แล้วลูกค้าก็
ว้า ว
เริ่มตุนสินค้าไว้ได้เลย เพราะตอนนี้ของกำลังเข้ามาอยู่ลูกค้า
ใช
ว้าย่เท่เวอร์
นี่ Golden Bear
เกิร์ลแบนแบ น เท่สุดๆ
อุ้ย
อุ้ยแบรนด์ออกจุกๆอยู่เด้อ นี่
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า
อ๋อ อันนี้เป็นเสื้อแบบว่าเหมือนเออผ้าซาตินเลยอ่ะแต่เป็นคอปกนะคะ
ชายหาดนิดนึง
ลูกค้าจ๋า
นี
เป็นเสื้อ่แบบทรงเสีย
ทรงเสียแบบว่า
<laughs> ทรงเสีย
ใส่ได้แบบว่า
ใช่ อาดิดาสแบรนด์กีฬาก็ออกนะคะ แบรนด์กีฬาก็มีค่ะลูกค้าจ๋า เอาไปอัพกำไรได้เลยนะคะ
นี่ค่ะโปโลเนาะ
โปโล โปโลนี่คือ
เออแบบ
ไหนดูซิ
ตัวท็อปตัวฮอตนะ
ว้าว Basic of American เลยนะคะลูกค้า United Spirit เด้อ ของแท้ ว้าย
นี่นะคะ เสื้อก็จะแบบว่า
สวยอ่ะ
ไม่ใช่แบบว่า เป็นเสื้อยืดผู้ชายจะแบบว่าผู้ชายใส่อย่างเดียวนะแบบว่าผู้หญิงก็มาใส่ได
ผู้หญิงก็ใส่ได้ค่ะแม่
้
ผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะ ขายได้ทั้งหญิงได้ทั้งชายค่ะ
ใช่
ลูกค้าจ๋า
อุ้ยสีหวานมากเลยดิกกี้ค่ะ
อืม เนี่ย ว้าว ดิกกี้ สวยมาก เป็นสีฟ้าแบบน้ำทะเล
กระสอบนี้สวยมากเลย
สีฟ้าสดใส
ใช่ กระสอบนี้สวยนะกระสอบรีวิวยังว่างนะใครสนใจกระสอบนี้คือแบบว่า
ใช่กระสอบรีวิวสวยมากจ้ะลูกค้าจ๋า
ทักมาเลยซี
ใช
เอฟ ได้เลย่นะคะ
F ได้เลยจ้ะ F ได้เลย
F ได้เลย
กระสอบรีวิวส่วนลด ห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าขายังว่างอยู่เนี่ย กระสอบรีวิวสวยมากนะ
โปโลมาอีกแล้วค่ะ
ว้ายโปโล
น้องวิทวนราคาอีกรอบ
ค่ะ ราคาตัวนี้นะคะ เอฟ เจ สามสิบสาม นะคะ เสื้อยืดเสื้อคอปกแขนยาวชายนะคะน้ำหนัก
อุ้ย
หนึ่งร้อย กิโลนะลูกค้า ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทจ้า กระสอบรีวิวตัวตัวนี้นะคะ มีส่วนลด ห้าร้อย นะจ๊ะลูกค้าจ๋า แต่ถ้าลูกค้าอยากได้กระสอบใหม่เนี่ยก็สามารถทักแชทหาแอดมินหลังบ้านได้นะคะ มีสต็อกสินค้าพร้อมจัดส่งทั่วประเทศไทยเลยจ้า
ได้จ้านี่ ซี เอฟ กันมาได้เล
นี่คอปกนะคะ
ย
กิลเดนจ้า งาน
งานสวยขนาดนี้แบบโอ้โห
งานสวยมากมีผ้าคอตตอนผ้ายืดนะลูกค้า สวยจริง
เนี่ยผ้าเขาก็ไม่ได้บาไม่ได้หนาไม่ได้แบบโอ้โหใส่แบบ
อืม
อะไรขนาดนั้นนะคะ
ใช่ ลูกค้าใส่ไปไปเที่ยวทะเล ก็ได้นะ
ใช่
กันแดดด้วย
กันแดด
ไปเที่ยวทะเลก็ได้
ใส่กันแดดได
เอาไปแขนยาวใช่
้
นี่กันแดดกันลม
นี่
ใส่ขับมอไซค์เนี่ยใส่กันแดดกันลมได้เลย
สีสวย ใช่ ใส่ ไปใส่ไว้หน้าหนาวก็ได้จ้ะลูกค้า
ใช่
ขายดีนะ ลายสกรีนสวยมาก ตั้งแต่เปิดมาคือลายสกรีนจึ้งทุกอันเลย แล้วก็แบรนด์ออกดีจริงๆ ว้าว นี่มีทั้งลายทาง คัดสีคัดโทนลูกค้าค่ะ คัดสีคัดโทน เอาแขวนขึ้นราวรีดสวยๆลูกค้า อัพราคาอัพกำไรได้เลย
นี่อ่ะ สีพื้นๆก็แบบว่าสวยนะไม่มีสี drop ไม่มีอะไรเลย
ใช่มีทั้งสีพื้นเอ่ยสีอะไรเอ่ย คือสีเขาออก่ดี
ใช
วาเลนติโน
วาเรนติโน
อ๋อ
โอ้ย เปิดยืดชายไหมคะ
เค้กก็หลบ
เสื้อยืดชาย เปิดค่ะพี่ขา รอชมได้เลยจ้ะ
นี่
นี่ใครอ่ะ
เดส เดส
ไม่ใช่เดี๋ยวพายืด
เดี๋ยวลูกค้ารอติดตามชมนะคะ ไลฟ์ถัดไปหรือว่าวันต่อไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวแอดมินจะเปิดให้แน่นอนค่ะลูกค้าค่ะ
โอ้ย งานปักจ้ายังไงงานปักสวยมาก
ว้า วอุ๊ยเป็นปักสีทองด้วยค่ะ
ใช
ลูกค้าสว่ยมาก นี่คอปก คอปกคอกลมแขนยาวนะคะ ก็คือลูกค้าสามารถเอาไปอัพกำไรได้เลยเนาะ คือออก
เนี่ยแม่ค้าแม่ขายที่ลงแบบว่าที่อยากจะเอาไปขายเนาะเอาไปแบบว่า
ออกดีแบรนด์ก็ออกดี ใช่
ซักรีดแล้วก็เอาไปแขวนขายเถอะ
Uniqlo เออ
เนี่ย
อืม
สีคือแบบว่าสวยมาก
เสื้อ สภาพสะอาดสภาพดีนะคะ
ผ้าสะอาดอยู่เลย
ตีให้เลย หนึ่งถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
ตำหนิคือใช่ตำหนิคือแทบไม่มีเลย
ดูสิ
คอสวย แบบสภาพยังดีอยู่เลยเนี่ยผ้าสะอาดสีขาวก็คือสีขาวสะอาด
สียังแบบ
ด้านรอบค่ะ
แก๊ปค่ะ
ว้าว แบรนด์ออกดีจริงๆนะลูกค้าจ๋า แก๊ป แบรนด์แก๊ปค่ะลูกค้า กระสอบเนี้ยแบรนด์คือออกดีมากนะคะ เป็นแบรนด์แบบขึ้นห้างเลยลูกค้า
เอาปะ
เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นเลยก็มี
เนี่ยลูกค้าไปเถอะเอาไปใส่กันร้อนเนี่ยกันแดด ยู วี บ้านเราเนี่ยใส่ได้เลยนะ
ใช
ไม่ได้บ้าหนาขนาดนั้นค่ะ
่ ว้าวสวย
อันนี้ทรงแบบใส่เที่ยว
ใช
ใช่
่
ใส่เที่ยวเออคู่กับกางเกงยีนนะแม่ กู๊ดเดย์
ใส่ทำงานยกของที่โกดังสบายได้
เปื้อนแน่นอน เนี่ยลูกค้า แบรนด์คือออกดีมาก
หรือตัวเนี้ยคุณผู้หญิงอ่ะที่อยากได้แนวแนวเนี้ยเอาไปตัดขอบก็ได้นะ
ค่ะ ใช่เอาไปตัดขอบไป
ค่ะ
ดี ไอ วาย อัพกำไรได้
ดีไอ
อันนี้ American Eagle ค่ะ
แบรนด์คือออกดีจริงๆนะพี่พี่ดาวนะ แบรนด์คือออกตลอดเลย
ใช่ แบรนด์ออกตลอดแบบว่าจับแบบไม่ใช่ไม่แบบว่าไม่เนี่ยนะ
ใช่ และเป็นแบรนด์แบบขึ้นห้างจริงๆนะลูกค้าจ๋า
เดี๋ยวเจอแบรนด์เดี๋ยวเจอแบรนด์ไม่พัก
เออ
เสื้อลงบัง
นี่
เนี่ย
ผ้าเยอะมากจ้ะลูกค้าขออนุญาตกดกล้องลงนะ นี่
ลุ้นแบรนด์ดังๆได้
เนี่ยลูกค้า
ใช่ลุ้นแบรนด์ดังๆได้เลยลูกค้า อย่างที่ลูกค้าเห็นนะคะแบรนด์ออกดีจริงๆวาเลนติโนค่ะ นี่ลูกค้าจ๋าวาเลนติโน อู้ หยิบตัวไหนก็แบรนด์นะลูกค้าไม่แบรนด์ก็ลายสกรีนสวย
ใช่หยิบตัวไหนก็แบรนด์
แชมเปี้ยนจ้า นี
ฉีกพื้นเอาไปรีดตัวรีดต่ออีกก็ได้
่ ใช
ใช่่
วิสีสวยจังเลยเนี่ยตัวนี้วัยรุ่นฮิตมาก
นี่ นี่
ใช่ใส่ไปทำงานใส่ไปเที่ยวใส่เสื้อทับในอีก่ทีคือเท่อะ
ใส่แบบ ใช
ดูดี Uniqlo จ้าแม่
ใส่สู้แข่งกับแดดประเทศบ้านเราได้เลย
หนึ่งร้อยกิโลถึงสองร้อยตัวถึงจ้ะพี่จ๋าสองร้อยห้าสิบตัวบวกลบเลย
ประมาณสามกว่า
นะ ใช่มีสิทธิ์ถึงสาม เพราะว่าผ้าเยอะมากเนี่ยโชว์มาตั้งเยอะแล้วลูกค้าจ๋า ยังไม่ถึงก้นกระสอบเลยผ้าเยอะจริงๆเนี่ยช่วยกันโชว์สี่คนเนี่ยผ้าเยอะมาก ค่ะ อะไรเอ่ยพูม่า แบรนด์กีฬาออกดีจริงอะไรโปโล
นี่โปโร
โปโลจ้า
โปโรจ้าโปโร
นี่ลายทางนะคะใส่อยู่บ้าน
อุ๊ย
ใส่เที่ยว จี ยู ค่ะ
ตอนนี้วัยรุ่นใส่ได้แล้วนะ
Converse Converse โอ้โห
พูม่าค่ะ
Converse โอ้โหตามตามกันมาเลยไม่ยอมกันเลยดิ
โห แบรนด์ออกไม่พักเลย
ใช่ แบรนด์ออกดีจริง นี่ลูกค้าจ๋า
ลูกค้าคนไหนอยากได้ ซี เอฟ กระสอบรีวิวเข้ามาได้เลยนะค่
ใช
ะ
ลาคอสลาคอสจ้ะแม่โอ้ยคุ้มมากเลยเนี่ย
นี่
กระสอบรีวิวซื้อได้คุ้มมากเลย
กระสอบเท่าไหร่นะคะกระสอบกระสอบอะไรนะคะ
ห้าพันเก้า กระสอบรีวิวลดห้าร้อยแม่ห้าพันสี่
ไม่คุ้มตรงไหนบอกสิ
ห้าพันสี่แม่จะเอาไหม ก็เอาแล้วนะ
อุ๊ย อันนี้ไม่คุ้มตรงไหนบอกก่อน
ใช่
เอ็ม ซีเอ็ม
แม่จะเอาไหม เย้
แรงมากแม่ไม่คุ้มตรงไหนบอกก่อนกระสอบนี้
นั่นสิ
เอ็มซี
โอ้โห
เอ็ม นะคะ
นี่เสื้อคอปกสวยมากแม่ คุณแม่แม่ดูสิดีไหม เอ็ม ซี เอ็ม นี่
กระสอบนี้แรงมากนะแม่ใครใครอยากได้
ใช่
ซี เอฟ เข้ามาเลยกระสอบนี้
มีแบรนด์เยอะมากนะ
มีแบรนด์เยอะมาก
แบรนด์เยอะนะ โปโล แก๊ป Uniqlo เอช แอนด์ เอ็ม Uniqlo อีกแล้วแม่ เออแบรนด์ดีไหมล่ะ นี่เสื้อคอปก เสื้อคอปก่ก็สวย
นี
สวยไปหมดเสื้อคอกลมก็ดีนะ
ใช่
ลูกค้าจ๋า
เสื้อแบบใส่แบบสบายนะแบบว่าไม่ได้ใส่แบบ
อืม ราคาปกติ หกพันเก้าร้อย แม่ลดเหลือ ห้าพันเก้าร้อย กระสอบรีวิวก็ยังว่างอยู่นะ
Golden Bear ค่ะ
โกลเด้นแบร์จ้า
เนี่ยอยากให้ดูแบบเนื้อผ้าแบบว่ามันไม่ได้บางไม่ได้แบบเอ้ยไม่ได้หนาแบบโอ้โห
นี่ลูกค้าจ๋า ใช่ เนี่ยระบายอากาศได้ดีนะไม่อมเหงื่อนะลูกค้า
ระบายอากาศได้นะ
ไม่อมเหงื่อไม่ไม่แบบอับอะนะคะ ลาคอสลูกค้าจ๋าลาคอส Uniqlo จ้า ป๊อปอาย ป๊อปอาย สกินป๊อปอายเออเท่จังเลย ข้างหน้าก็เป็นข้างหน้าป๊อปอายข้างหลังก็เป็นข้างหลังป๊อปอายเลย
Golden Bear
โอ้ย Golden Bear มาอีกตัวเลยจ้า
Golden Bear
Golden Bear แบบแบบดูดีแต่แบบว่าธรรมดาธรรมดา
ใช่ ใช่ค่ะ นะลูกค้าเอาไปรีดเอาไป up กำไรได้เลยไปรีดขึ้นราวเรียงตัวขายลูกค้าจะขายเท่าไหร่ก็ได้
เนาะ
นี่แบบโอป้าก็มีนะ
สองร้อยสองร้อยห้าสิบ
ก็ลูกค้าก็เอาไปคัดแยกเนาะแบบว่าเกรด
เออ
A เกรด B แบบว่าเกรดหัวอย่างเงี้ย
ตอนนี้เดทมีค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่า รอรอเปิดวันหลังนะคะ นะ เดทมีค่ะ
อุ้ย
หรือว่าทักแชทสอบถามแอดมินได้ มีเดทหลายตัวอยู่
Uniqlo ค่ะ
โอ้ยส้มแบบผสม
Uniqlo Uniqlo
ลายทางก็สวย
ดูสิ
ผ้าดีมาก
จำนวนเยอะมากนะเนี่ย
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
ดูสิผ้าเบาบาง
ยังไม่หมดเลยนี่ช่วยกัน
ฉันขอโทษ
โชว์ผ้าสี่คนเนี่ยคือแบบ
คิดว่ามันอยู่ริมริม
ผ้าเยอะจริงๆนะ
Basic of America
โอ้ my god
เอ อโอ้ my god อเมริกา
นี่
งานดีนะงานญี่ปุ่นไม่ได้ว่า
โอ้โหลูกค้าค่ะ
made in Japan
ใช่ มี อเมริกาด้วยนะยูเดกับพานิสแล้วก็แบบว่า
ใช่
ฝั่งนู้นอะแบรนด์ฝั่งนู้นนะคะมี
แล้วก็แบบ made in จากไหนก็เอา import ไปค่ะ
ใช่ import ไปขายเอา
นี่ค่ะ
นี่ ด้านหลอบจ้า
อุ้ย
เป็นคอปกนะคะ ลูกค้าจ๋ายังใหม่ๆอยู่เลย อืมเอาไปซักเอาไปรีด up กำไรได้นะแม่นะ เออ
กระสอบรีวิวยังว่างนะจ๊ะ
แนวโอป้าค่ะ
นี่แองเกิล
อุ้ย
อ้ายน่ารักจังเลย น้องนกน้อย และครอบครัว
อันนี้เหมือนเสื้อผู้หญิง
โอ้ยถึงจะใช่ผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ดี
นี่
คักคดายอีกแล้วคักคดายออกบ่อยมากแม่
สีชมพูแบบ สกรีนแบบว่าแน่นๆ
นี่ผู้หญิงก็ใส่ได้นะแม่นะไม่จำเป็นต้องผู้ชายใช่ไหม
ผู้ชายใส่หวานนะ ผู้ชายแบบแบ๊วๆใส่หวาน
อืมพ่อหน้าแม่ได้ตัวพอนะ
ตัวพ่อนะแม่ แรงมาก แรงมาก
แรงมากนะ
นี่ไงตัวพ่อ <laughs>
<laughs> Uniqlo
Uniqlo นี่ลูกค้าจ๋า
เอาผ้าตรงนี้ก็ได้
ผ้าคือดีมากอะผ้าเย็นอะสบายนะ
อันนี้พี่ผัดไว้
ผ้าใส่สบายนะคะ
ใส่สบาย
ผ้าเป็นน้ำแข็งเหรอคะ
ใช่ค่ะเย็นเลย
ใส่สบาย
ใส่
หวาน
ตรงไหน
สบาย
เจี๊ยบ
น้ำแข็งเป็นเอลซ่า
<laughs>
เป็นผ้าเอลซ่าของตัวตัวพ่อหน้าแม่
ใช่ค่ะ report จากเอลซ่า
พิมพ์
<laughs> โดยตรง
กันร้อนกันร้อนเสื้อเสื้อ
กันร้อนเนี่ย
นี่
เสื้อแขนยาวเลยกันดำ
ใช่
กันร้อนกันแดดบ้านเรา
กัน กันยู
ใส่อยู่ปะเนี่ย
วี แบน
ใส่อยู่ปะเนี่ย
เคนจ้า นี่ลูกค้าอู้แบนออกตลอดเลยนะ
ไอ้เฟิร์สไม่หาเสื้อยืดแขนยาวใส่วะ งานตีกอล์ฟออกออกรอบ
ใช
ใช่
ติดกลอฟเกเกร
่ โอ้ย
หรือจะไป
นี่ก็แบบว่า ผู้ชายสายหวานมาอีกแล้ว
อะไร ชมพ
ชมพู
ู
แบบว่าผู้ชายสายหวาน
ก็ใส่ไปตีกอล์ฟกันนะเสื้ออย่างเงี้ย
ขายผู้หญิงก็ได้ไง
<laughs> ใช
ขายผู้
่
เออ
หญิงก็ได้แขนยาวเนี่ย
ใช่ผู้หญิงก็เอาไปขายได้นะลูกค้า
ถ้าถ้าซื้องานผู้ชายก็คือมันจะได้ไซส์เยอะไซส์ใหญ่
อืม ใช่จ้ะ
ใช
ใส่
่
ซื้องานชายจะไซส์ใหญ่ผู้หญิงตัวใหญ่อะไรเงี้ยใส่ได้
ใช่ ใช่ผู้หญิงตัวใหญ่ก็จะใส่ได้ซื้อถ้าซื้องานผู้ชายเนี่ยไปลูกค้าจ๋าเอาไปขายผู้หญิงก็ได้เพราะว่าหนึ่งเลยผู้หญิงถ้าซื้อของไซส์ผู้หญิงน่ะมันจะตัวเล็กไง
อืม มันจะเป็นพอดีตัว S M L อะไรเงี้
แล้วทีนี้ อ่า
ย
S M L นะลูกค้า
นี่จ้า Uniqlo สีมินิมอลมาก
ว้าว
นี่ มินิมอล มินิมอลมินิใจ
Uniqlo อุ้ยลูกค้าไม่มีตำหนิเลยนะสีขาวก็คือขาวขาวสว่างกระจ่างใสโอโมยิ่งกว่า
งานใหม่มาก
นี่ตัวนี้โคตรเท่
โคตรเท่แม่โคตรเท่แม่
เฮ้ย โคตรเท่
โชว์
โชว์แขนโอ้มาดิครับโห คอปกก็ออกคอกลมก็มีนะแม่นะ
นี่จ้า มาเลยอุ้ย
อะไรใช่หรือเปล่าแม่
ใช่หรือเปล่า
อ่าไม่ใช่ แต่ก็ไม่ต้องเสียใจลูกค้าจ๋ากระสอบนี้แบรนด์เยอะ
แบรนด์เยอะนะ
แบรนด์เยอะมากแบรนด์ออกไปพัก
จริงๆนะ เออแบรนด์เยอะจริงๆถ้าลูกค้าดูจากต้นคลิปมา
ลีจ้า
นี่รีออกแล้วจ้า
คือแบรนด์ออกตลอด ลีค่ะ จ้า แบรนด์ออกดีมากจริง
ปังมากนะกระสอบนี้
คอปก ใช่ คอปกก็คือดี
แบรนด์แบบว่า อะไรนะแบรนด์แบบ
วาเลนติโนจ้า วาเลนติโนออกแล้ว อากาศร้อนไหมครับ ร้อนยิ่งกว่าจ้ะแม่จ๋าจะเป็นไฟแล้วตอนนี้ร้อนมากๆเลยอบอ้าวไปหมดแล้วจ้ะณลำลูกกานะตอนเนี้ย
อ๋อ
เหมือนมึงไม่ได้นั่นแล้วมึงบอก
ฮอน มันฮอน
มึงบ่น
บอกบอกบอกความในใจตอนนี้บอกความในใจ
บอกความในใจ
แวนสปอร์ต
ว้าว
เหมือนบอกความใน
บอกว่าอีกนิดนึงก็แบบจะขิดอยู่แล้วจ้าอะไรอย่างเงี้ย
ฉันจะตายแล้ว ร้อนเหลือเกิน
โอ้โหอันนี้
วู้ฮู
เหมือน้มือหนึ่ง
ใช่
ขาวมาก
อุ้ยสกินตัวนั้นเท่มากแต่อ่านไม่ออกอะแปลว่าอะไรก็ไม่รู้
คือนี่จ้าแบบโอ้ผ้าแบบนี่แบบ
โอ้โห
ใส่แบบโอ้ยไม่ต้องกลัวแบบว่าจะต้องใส่แค่หน้าหนาวหน้าเดียวนะ
ใช่แล้ว
หน้าร้อนนี้ก็เอาไปใส่เถอะกันแดดกันลม
หน้าร้อนนี้แม่ก็เอาไปขายไปเลย
ใช
เอาไป่ขายสิเนี่ยแขนยาวเนี่ย ลูกค้าตามหาเยอะนะ
โกรธแดดประเทศไทยแล้วจ้า
โกแดดแล้ว
แอดวีโกรธแดดประเทศไทย
ใช่
ไม่อยู่ขออยู่ห้องเย็น
หาห้องเย็น
ขออยู่ห้องเย็นจังหวะเนี้ยอยากอยู่แบบ ลงน้ำแข็งมากเลย
ลงไก่
อ๋อห้องเย็นลงน้ำแข็งนะจ๊ะไม่ได้ห้องเย็นอื่น
เป็นเป็น
เอาลงไก่ในห้องเย็นไง
ห้องทำน้ำแข็งได้ไหมเออ
จียู
ใช
แบบว่าขอแช่
่
แบรนด์ออกดีมาก
ตัวอยู่ในนั้นเลย
อ่ะ กระสอบรีวิวยังว่างนะแม่นะไม่พูดเยอะนะแบรนด์ออกดี
นี่จ้ากระสอบรีวิวยังว่านะคะ
นี่ขนาดไม่พูดเยอะนะ
ขนาดนี้นะ แบรนด์ออกดีขนาด
พูดไม่หยุด
กรีนเมาเทน
นี้ เริ่มเมื่อยปากแล้วตอนเนี้ย พูดมากเหลือเกิน
มีรีวิวตัวไหนต่อไหมจ๊ะ
Golden Bear
ต่อไปจะเป็นเดรส
โอ้โห ของจริง
ต่อไปเป็นงานเดรสนะบอก
งานเดรสจ้า
เดรสเหรอ
เดรสผ้ายืด
เดรสผ้ายืด
อ่ะ
เพิ่งลูกค้าบอกลูกค้าว่าไปดูวันอื่น ไลฟ์ต่อเลย
ทีเชิ้ตเดรสไม่ใช่เสื้อ
อย่าไปหยอง
อ่ะ
ยืดไอ้บ้า
อ่ะ
เดรสผ้ายืด
ต่อไปนะคะจะเปิดเป็นงานเดรสผ้ายืดแล้วนะแม่ ใครที่กำลังมองหาเดรส
ตะกี้พี่คนไหนถามมา
พี่เออเดรสนำเข้าแบรนด์ญี่ปุ่น
ยังอยู่หรือเปล่า เออพี่ยังอยู่ไหมเดี๋ยวดู
เมทาม ช็อปนะพี่จ๋าพี่ยังอยู่ไหมถ้าพี่ยังอยู่อารอชมละเนี่ยกระสอบต่อไปเนี่ยจะไลฟ์พี่แล้วเป็นกระสอบเดรสผ้ายืดนะพี่จ๋า รอเลยรอเลย
รอรับชมได้เลย
See you
ไม่อยู่ โอ้ยคือแบบว่า
จะหมดแล้วจะก้นกระสอบแล้วนะแม่อะ
ให้ดูทุกตัวเลยนะ
ผ้าเยอะมากเนี่ยดู
เยอะมาก
ไม่มีที่ไหน
แค่แบบว่า
จริง
ให้ขนาดนี้ลูกค้า
ใช
ๆใช่ไม่มีที่ไหนให้
่ ไม่มีที่ไหนแบบว่ามาเปิดแบบ
แบรนด์ขนาดนี้ราคาขนาดนี้นะ
ตั้งแต่ต้นยันแบบว่าจะหมดกระสอบไปแล้วนะคะแล้วแบบว่า
ใช่ เปิดให้ดูยันก้นกระสอบ
ปกติเขาไม่ให้เห็นกระสอบ
ใช่
ใช่โกดัง ไม่รู้นะที่ไหนแต่ที่นี่เราเปิดให้ดูยันก้นกระสอบ
ผ้าวัฟเฟิลผ้าวัฟเฟิ
ตั้ง วัฟเฟิล
ลของ Uniqlo ผ้าวัฟเฟิล
อู้ Uniqlo อีกแล้วประมาณ สามสี่ ตัวแล้วเนี่ยผ้าวัฟเฟิลอะลูกค้าจ๋า
Uniqlo Uniqlo
โทษนะ โอเคนี่เห็นไหม Uniqlo คือออกดีจริง Uniqlo จี ยู เอช แอนด์ เอ็ม Crocodile Lacoste ลูกค้าจ๋า
กระสอบนี้ได้อะไร เอ็ม ซี เอ็ม
ใช่เอ็มซีเอ็มกว่า
เอ็มซีเอ็มเลยนะแม
วาเลนติโนแล้วก็
่
yes
เอ็ม ซี
Valentino ลูกค้าจ๋าขายตัวนึงมันก็หลายหลายบาทแล้วอะนะ
ดันลอป
ใช
Dunlop ก็ออกดี่มากเลยหลายตัวแล้วนะห้าหกตัวแล้ว
เนี่ยผู้หญิงเอาไปถ้าตัวใหญ่ๆผู้หญิงเอาไปใส่เป็นเดรสได้นะแบบ
ตั้งแต่เปิดมา ใช่ใส่
ปลายมินิเดส
ใช่
คู่กับอันนี้ก็ได้นะยีนขาสั้นนะแต่งขาด่เก๋ๆนะ
มินิเดรสใช
วาเลนติโนอีกแล้ว
วู้
เอาไป adapt
ห้าพันเก้า
ห้าพันเก้า ห้าพันเก้ากระสอบรีวิวลดห้าร้อยนะ
อุ้ย
ฮอตดิ ซี เอฟ ดิ ซี เอฟ ดิ
ลูกค้า
อันนี้ของโปโลค่ะ
นี่ โบโลจ้า
แบรนด์ดีมาก
ใช่แบรนด์ออกดีจริงๆลูกค้านะ
อันนี้มันใบเมเปิลหรือเปล่า
แชมเปี้ยน
อะไร
คะ
ไบรอะไร
แชมเปี้ยนค่ะ
ฮะ
ใบเมเปิล
ใช่ไหมเมเปิลก็เมเปิลแหละ
ใช่เป็นใบเมเปิลเออ
อืม
ใบเมเปิล
สายเมเปิลต้องมาซี
ไป
เอฟ
<laughs> นี่โคตรเท่อะพี่โคตรเท่เลย นะลูกค้าสีเรื่องสีก็บอกตรงๆนะตั้งแต่ลูกค้าดูมาเนี่ยก็คือสีแบบว่า
คือโทนผู้ชายอ่ะ
เยอะมากใช่
เข้มๆใส่แบบ
เข้มๆสไตล์แบบ
แมนแมนคุยกันครับ
นี่
ครับผม
สีเขียว
อันนี้ของพอสมิธค่ะ
เย
เว้
้ โอ้ยสวยอ่ะ
ผู้ชายเขาก็ไม่ค่อยใส่แบบสีสีเท่าไหร่เหมือนผู้หญิง
จ้า
ใช่
ใช่
แต่ผู้ชายบางคนก็สไตล์แบบว่า
ผู้หญิงเท ก็ชอบใส่นะอย่างเงี้ยน่ะ
ใส่สไตล์แบบยังไงล่ะ earth tone minimal อย่างเงี้ยเออเขาก็จะใส่แบบสีพื้น
ใช่ ส่วนใหญ่จะอย่างนั้น
ๆ
ผู้ชายเขาไม่ชอบสีอะไรมากมาย ก็จะสีกล่ม
ใช
สีน้ำเงินเข้ม สีดำ สีอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าจ๋า
นี
เนี่ย
่
นะ เอาไปขาย เนี่ย ตอนเนี้ย ขายดีนะ ขายดีนะช่วงเนี้ยเพราะว่ามันแบบ
ขายดีตัวนี้แบบว่า
แขนยาวตัวเดียวไง
อืม แขนยาว
ใช
มันไม่ได้อะไร
่
เออ
มาก
ต้องอะไรมากใส่แขนยาวแล้วก็แบบว่าออกจาก
แขนยาวตัวเดียวไม่ต้องใส่หลายชั้น
ผ้าบัฟเฟอร์อีก
บ้าน
เนี่ยคู่เลย
แล้ว อืม
ไม่ต้องใส่หลายตัว แขนยาวตัวเดียวจบ
ใช่ แขนยาวกางกางเกงในกางเกงใส่จบออกจากบ้านจบแล้ว ไม่ต้องอะไรมากมายแล้ว
โปโล
โปโลจ้า
นะคะ
นี่จ้าเอาดอค่ะ
โอ้โห เอาดอมีออกนะแม่นะ อ่ะ กระสอบรีวิวมีคนรับแล้วจ้ะแม่
เว้ยใครเอ่ยใครเอ่ย
คุณฟ้าใสแม่หน่อยพ่อดิดจ้า
จัดไปจากพี่ฟ้าใส
จัดไปค่ะ
อ่ะ พี่ฟ้าใสแคปนะ
แคปเลย
นี่ แคปนะคะ นี่แบรนด์ออกไม่หยุดเลยจ้า นี
สวยด้วยตัวเนี้ย่โกลเด้นแบร์นะ
Golden Bear โอ้โห ปังเวอร์
ได้
พี่
อุ้ย
เอ็มไปแล้วคุ้มนะ
ฟ้าใส ใช่ พี่ฟ้าใส่ไปเนี่ยคือ พี่จ๋า แบรนด์คือ โอ้ยพี่ พี่เอาไปขายเท่าไหร่ล่ะ กำไรแล้วอะได้
คอตั้ง
ได้แบรนด์ก็ได้ทุนกำไรกระสอบไปแล้ว นี่จ้าลูกค้าจ๋า
ป้ายเอา
โอ้โห
ปักดูดูทั้งตัว
England นะ โคตรเท่ บอก เลย
Golden Bear ค่ะ
Golden Bear Golden Bear ก็ออกดี
Uniqlo อีกแล้ว
Uniqlo
เอลเซ่จ้า
เอลเซ
เออไฟ
เย้ พี่ฟ้าใส่ดันหนึ่งมาละ โอเคจ้ะพี่จ๋า
โอเคขอบคุณมากค่ะ
แชทได้เลยทักแชทได้
จ้า ทักแชท
ทักแช
เลย
แอดมินได้เลยจ้ะแม่
ทได้เลยแอดมินรอตอบหลังบ้านอยู่นะคะ
ใช่
สำหรับลูกค้าคุณแบบ
ลูกค้าคนไหนที่ดูแล้วยังตัดสินใจไม่ได้จะเอาไม่เอาดีลูกค้าก็ดูเอาละกัน เปิดมาเนี่ยก็คือแบรนด์ตลอดแบรนด์ตลอดนะ อ่า ลูกค้าดูนะแล้ว